สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวตุลเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ หกดาบนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ The High Priestess นะคะ และเป็นไพ่สิบเหรียญ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาววันจันทร์ค่ะ มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลบางคนนะคะ เอ่อ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์มีความอึดอัดในความสัมพันธ์ อึดอัดที่ เขาเรียกว่าเปิดเผยไม่ได้ กระดุกกระดิกไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ อะไรประมาณนี้เนาะ สอง อึดอัดกับปัญหาที่สะสมเยอะๆมากๆเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นปัญหาที่ เอ่อ จับต้องไม่ได้แก้ไขไม่ได้นะคะ คือเราไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการอะไรได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น หนึ่ง นะคะ ปัญหาเรื่อง อืม สภาวะแวดล้อมรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะ อ่า ทางครอบครัวนะคะ หน้าตาทางสังคมนะ เอ่อ หน้าตา เอ่อ เขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าครอบครัว ที่เข้ามานะคะ เอ่อ มี เข้ามาเป็นอีกหนึ่งในอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์เข้ามามีอิทธิพลนะคะ จะเป็นครอบครัวฝ่ายเขาหรือครอบครัวฝ่ายเราก็แล้วแต่นะคะ บางคน มีความไม่ ไม่เท่าเทียมกันในเรื่องราวของฐานะทางการเงิน หน้าตาทางสังคมอะไรประมาณนี้ก็ได้ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะอึดอัด แล้วก็เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่เราจะเปิดเผยก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อืม อาจจะติดอยู่ที่ตรงนี้นะ อันเนี้ยเป็น เป็น เป็นบางเคสบางกรณีนะคะ ที่มันติดอยู่กับในเรื่องราวของฐานะทางการเงิน หน้าตาทางสังคมอะไรประมาณนี้เนาะ สองนะคะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่ไกลกันนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อยู่คนละที่คนละทางไปเลยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะ เอ่อ ยากในการ ในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน อืม นะคะ มันเลยทำให้ ความสัมพันธ์นี้มีความรู้สึกอึดอัด แล้วก็แทบจะมองไม่เห็นฝั่ง มองไม่เห็นเส้นชัยเลยในความสัมพันธ์ นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาค่ะของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะกับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ The Magician ค่ะ ไพ่สี่ เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ มองว่า เอ่อ จะมีการสื่อสาร ยังมีการสื่อสารกันอยู่ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่การสื่อสารในครั้งนี้มันรู้สึกว่ามันจะเป็นการสื่อสารเฉพาะตัวคุณและตัวเขาเท่านั้นเอง แต่ปัญหารอบข้างยังคงอยู่ ยังคงอยู่นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังคงถือยังคงกอดไว้อยู่ แต่มันเหมือนกับต้องอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ได้แต่สื่อสาร แต่ว่าไม่ได้มีการ take action หรือว่าจัดการอะไรกับปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อืม เนาะ แล้วก็ เอ่อ อาจบาง บางคู่นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการเก็บเงินก็ได้นะ อืม มีไพ่ของการเงินขึ้นมาอาจจะมีโปรเจกต์ หรืออาจจะมี เอ่อ เรื่องที่จะต้องใช้เงินในการสร้างความมั่นคง บางคนจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ร่วมกัน บางคนจะลงทุนร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงเนี้ยก็อาจจะคุยกันในเรื่องนี้นะคะ หรือว่าเป็นช่วงของ เอ่อ เก็บเงินอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะลงทุนร่วมกันหารือนะคะ ในการทำอนาคตให้มันมั่นคงอะไรประมาณนี้ก็ได้ อืม ในกรณีที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามีปัญหาในส่วนของ เอ่อ เป็นเคสที่ มีความต่างในเรื่องราวของ ฐานะทางการเงิน หน้าตาทางสังคมนะคะ ในเดือนนี้ก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยนะคะ หมายถึงว่าความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงกอดเก็บกันไว้เหมือนกับรู้กันอยู่สองคนนะคะ แล้วก็ยังมีการสื่อสารกันอยู่นะคะ อืม มัน มันเป็นไกลๆว่า จะยอมรับได้อะ เออ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเปิดเผยแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวราศีตุลก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Hangman อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่สามดาบ และเป็นไพ่สองถ้วย ชาวราศีตุลลัคนาตุลตัวคุณยอมนะ อืม ถามว่ารู้ไหมว่าความสัมพันธ์นี้มันไปได้ไกลขนาดไหน แล้วก็รู้ไหมว่าปัญหานี้มันคืออะไรรู้ รู้หมดทุกอย่างค่ะ เข้าใจถึงเหตุและผลที่เกิดขึ้น เข้าใจถึงสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้ แต่คุณก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็บางครั้งบางทีคุณเลือกที่จะยอมเจ็บ แล้วก็ยอมรับปัญหาที่มันเป็น เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าเราแตะต้องไม่ได้ เราจะแก้ไขเข้าไปแก้ไขหรือว่าจับต้องอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน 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 มันไม่ได้อะ อืม นะคะ มันเป็นเรื่องที่เหนือกว่านั้นน่ะ อืม บางครั้งบางทีถ้าหากว่าเรากับเขาร่วมมือกันน่ะ จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหานี้ไปได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะ แต่ถามว่ารักไหมรัก ถ้าไม่รักก็คงไม่ทนเจ็บอยู่แบบนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ อดทนอยู่ตรงนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีตุลลัคนาตุลมาดูกัน The World นะคะ The Moon ค่ะ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณอาจจะคุยกับชาววันพุธนะคะ ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เขารู้สึกยังไง เขาพยายาม เขา เขารู้ค่ะว่า เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้ตัวคุณอึดอัด เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้กันและกันเนี่ยคิดเยอะคิดมากวิตกกังวล บางครั้งบางทีเรา เราตั้งอนาคตไว้ด้วยกัน เราวางเส้นชัยไว้ตรงนั้น แต่เมื่อคบกันไปนานๆน่ะ เส้นชัยมันยิ่งเลือนลางเข้าไปทุกที อืม เหมือนคนสายตาสั้นแล้วก็แบบมีปัญหาทางด้านสายตามากขึ้นทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่ายังมีความมั่นคง ยังมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังอยากที่จะไปด้วยกันต่อไหม ใช่ มันคือแบบนั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวเขาก็พยายามนะ ไพ่ Temperance พยายาม ที่จะประคับประคอง เออ ที่จะพยายามจูนในเรื่อง ในเรื่องราวของหน้าตาทางสังคม ฐานะ เหตุผล อารมณ์ หัวใจ คนรอบข้าง คนรัก พยายามที่จะเป็นตัวกลางในการ ในการดึงกันและกันเข้ามา ให้กลายเป็นเรื่องเดียวกัน ให้เป็นก้อนกลมเดียวกันน่ะ นึกออกปะ ไม่ให้แบบแตกแยกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีความคิด มีความพยายามที่อยากจะทำแบบเนี้ย ตรงเนี้ยให้มันดี เขาอยาก ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณไม่สบายใจ เขารู้นะคะ ไม่ใช่ไม่รู้ แต่เขาก็เหมือนกับ เอ่อขอเวลาในการในการแก้ไขอ่ะอืมในการพยายามในความสัมพันธ์ นะคะเพราะว่าตัวเขาก็ยังเชื่อมั่น นะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ย กับคุณคนเนี้ย กับกับชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนดีเป็นคนที่ใช่ แล้วอยากให้เป็นคนสุดท้ายนะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนที่คุณคิดถึงสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Tower ไพ่ Emperor ค่ะ น่าจะมีญาติผู้ใหญ่เนาะเข้ามาเป็น หนึ่งในปัจจัยอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะไพ่ Hermit ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะอัศวินถือดาบนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังนะคะอืมเพราะว่า เอ่ออย่างที่บอกเนาะว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน้าตาทางสังคมเรื่องฐานะทางการเงินหรือว่าผู้ใหญ่แต่ละฝ่าย เขาไม่ชอบเราผู้ใหญ่ฝ่ายเราไม่ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเกิดการแตกหักเพราะปัญหาส่วนหนึ่งตรงนี้ด้วย นะคะดังนั้นไพ่บอกว่า ให้ใช้สติมากๆเลยทีเดียวใช้เหตุและผลมากๆเลยนะคะเพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดไม่รู้สึกว่า ความรักอ่ะ มันแค่แพ้ความไม่รักเท่านั้นเองอืมถ้ารักกันมากพอค่ะไม่รู้สึกว่าถ้าคุยกันด้วยเหตุและผล นะคะ แล้วก็ มันอาจจะต้องผ่านบทพิสูจน์ที่เยอะแยะมากมาย ต่างๆแต่มันจะผ่านไปได้ถ้าเรากับเขารักกันมากพอความรักไม่ได้แพ้ระยะทางไม่ได้แพ้มือที่สามไม่ได้แพ้คนเก่าไม่ได้แพ้อะไร มันแค่แพ้ความไม่รักนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลขอคำแนะนำค่ะ ห้าเหรียญนะคะ ไพ่หกไม้เท้าค่ะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เก้าเหรียญชาวราศีตุลลัคนาตุลอย่างที่ไม่บอกเนาะว่าความรักแพ้อย่างเดียวคือแพ้ความไม่รัก นะคะและความไม่รักนั้นจะเกิดขึ้นนะคะโดยที่หนึ่ง ยอม ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทั้งหลาย นะคะอืม ไพ่ที่บอกไพ่ที่ขึ้นมาเตือนนะคะ รวมถึงไพ่คำแนะนำบอกว่า แน่นอนว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันมีเข้ามาแล้วก็ที่คุณจะต้องฝ่าฟันไปอ่ะ มันต้องผ่านอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมาย ผ่านความทุกข์ ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความยากลำบาก แต่ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เรากับเขาจับมือกันแน่นพอ รักกันมากพอนะคะ ให้เกียรติกันมากพอ แคร์หัวจิตหัวใจกันมากพอ ไพ่บอกว่าจะสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นได้ อืม ผ่านหลายๆด่านเลยอะค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันนะคะในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ